น้ำหน้าอย่างแกน่ะเหรอที่จะมากินหมึกย่างน่ะไปกินอาหารหมาดูไปอยากกินนักใช่ไหมนี่ อืม อร่อยมากเลย อืม เอ๊ะแต่มันไปเล่มไปเล่มนะไม่เป็นไรหรอกยังกินได้อยู่
นี่ นี่กินหอมฉุยเลย ไปกินกันไหมลูก ไปกินกันไหมแมทแมนไปเดี๋ยวยายไปป้อนให้นะลูกนะ
เอ๊ะนั่นยายทำอะไรอยู่อะไปดูหน่อยสิ
อร่อย อร่อยจริงๆเลย
ยายเอามาอะไรน้องหมากินหน่อยครับ
ยายซื้อหมึกปิ้งมาลูกสิบไม้เนี่ยป้อนให้น้องหมาเหลือสองไม้แล้วลูกเนี่ย น่ากินอยู่นะวันนี้มันตลาดนัดนะกินนะอร่อยไหมลูกอร่อยใช่ไหมอี
โอ้โหยายของดีขนาดนี้เนี่ยทำไมไม่เบ่งกับผมล่ะเบ่งแต่หมาหมาจะรู้เรื่องไหมล่ะ อืม เอามาผมหิว
ข้าวเฟิร์ส โอ้ย เฟิร์สเนี่ยแย่งกินของหมานะลูกนะโอ้กับหมาก็อิจฉานะวินนะดูสิอดกินเลยลูกพี่เฟิร์สเอาไปได้แล้ว
น้ำหน้าอย่างแกน่ะเหรอที่จะมากินหมึกย่างน่ะไปกินอาหารหมาดูไปอยากกินนักใช่ไหมนี่ อืม อร่อยมากเลย อืม เอ๊ะแต่มันไปเล่มไปเล่มนะไม่เป็นไรหรอกยังกินได้อยู่
เนี่ยเฟิร์สกินปลาหมึกปิ้งของยายอะลูกที่แย่งไปอะ รสชาติแย่ไหมอะลูกรู้สึกยังไงมั่งอะลูก
แต่รสชาติมันก็บะเล่มบะเล่มอยู่นะครับแต่ก็กินได้อะ
เนี่ยยายหัวจะปวดเลยเนี่ยรู้ไหมเฟิร์สปลาหมึกนั่นน่ะยายซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วลูกเนี่ยเพิ่งเขี่ยไข่แมลงวันทิ้งไปเมื่อตะกี้เนี่ยยายจะเอามาให้น้องหมากินเฟิร์สมาแย่งไปยายบอกไม่ทันน่ะลูก
ยายกลับไปเลยครับผมไปล่องคอดีกว่า
หมดไปแล้วสองไม้โอ้ <laughs> จะล้วงคอทันไหมเนี่ยเฟิร์ส เนี่ยมาแย่งไปอย่างนี้ ไม่ทันได้บอกได้กล่าวเลยโอ้ แย่จัง